เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่งเอายก ปักเขาให้โดนเกี่ยว ยก
จังหวะนี้ได้ไหม
เอา
โอ้เป็นอีกหนึ่งแต้มนะครับโชว์เกม
นะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายก ปักเขาให้เรียบร้อย เอาเปิดหนึ่งเอายกเข้าไปคู่ก้องเตะเรียบร้อย ครับ เอาเปิดหนึ่ง เอายก
ไปทันไหม
เขียวไปเรียบร้อยโอ้โหจะวัดเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่งเอายก ปักเข้าให้เรียบร้อย เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่ง เอายก ปักเข้าให้เรียบร้อย นะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายก ปักเข้าให้เรียบร้อย
เสิร์ฟไล่หน้าซ้ายนะวัดสันแบกเอารับลูกแรกไปดีลูกสองไหลเข้าไป หันหลังให้แล้วเตะลง
นะครับ
วัดสันแบกได้เสิร์ฟนะครับ
เอาเปิดหนึ่ง
เอาลูกแรกไม่ดีนะลูกสองไหลมาห่างนะครับ
โอ้โหเตะมาจากท้ายคอร์ดนะครับ6-1นะครับ
หน้าขวามานะวัดสันแบก รับไหลไปจอหัวเน็ต เอากระทืบออกโอ้โหเป็นอะไรเกิดขึ้นสำหรับทางด้านของพี่วัดนะครับแต้มนะครับ7-1นะครับ ห่าง6แต้มนะครับสำหรับทางด้านน้องก้องครับ ไหลหน้าซ้าย
เปิดหนึ่งยกขึ้นมาจะวัดปักเข้าให้เรียบร้อย
แต้มนะครับ1-7นะครับ เสิร์ฟที่ซ้ายมา
เอาเปิดหนึ่ง
รับ ยกไหลนะฮะหันหลังให้ จักรยานอากาศนะครับ ก็
คู่นี้เดิมพัน200,000นะครับข้างละ100,000นะครับ2-7นะครับเอาเปิดหนึ่ง เอายกกูก้องเอา มาแล้วครับกูก้องเตะวืดแล้วครับตอนนี้ มาแล้ว1แต้ม3-7นะครับ
3-7แล้วนะครับ เสิร์ฟมาหน้าซ้ายอีก
โอ้โหได้มาอีก1แต้มนะครับเป็น4-7แล้วครับ
เปลี่ยน7นะครับ หน้าซ้ายเหมือนเดิม
เอาเปิดหนึ่ง เอายก ปักเขาให้โอ้โห
เกมเสิร์ฟได้นะครับ7-4
7-4นะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายก
เอา
โอ้โหเจ้าวัดสันแบ็กฟาวนะครับ
นะครับน้องกล้องนะครับ
8-4ครับเอาเปิดหนึ่งเอายก ปักเขาให้เรียบ
ก็ออกเป็นอีกหนึ่ง
เอาออกครับ
9-4นะครับ
9-4นะครับ
ตัดยอดหน้าขวา
เอา
เป็น10-4 โอ้โหนะครับ
ไป 10 แล้วครับ 10-4แล้วครับ นะครับ
นี่นะครับน้องก้องนะครับเสิร์ฟตัดยอดไปเอ้าวัดซันแบ็กโอ้โหขยับตัวช้าเกือบไม่ทันนะหันหลังให้เตะไม่เหลือ
ยังไง ปักเขาให้เรียบร้อย
แต้มนะครับ4-10นะครับ
4-10นะครับ
ทางด้านของ
เอาไว้เสิร์ฟมาเอาครูก้องเปิดหนึ่ง
พี่วัดเสิร์ฟจีน่าซ้าย น้องก้องไหล control เข้าไป
เอาโยกเข้าไป ปักเขาให้เรียบร้อย
จอๆนะครับ ต่อ4นะครับ น้องก้อง ไล่หน้าซ้ายไปนะครับวัดซันแบ็ก
เอาเปิดหนึ่ง ยกสอง
ยกไหลมาได้ไหม
เอาโดนเกี่ยว
ลูกนี้มาติดเกี่ยวสวนไปนะครับวัดซันแบ็กต้องนิ่งนะครับยกไหลมาอีกครั้งหนึ่ง
ยกหนึ่ง ยกสอง ปักเขาให้โอ้โห
กดไม่เหลือนะลูกพลิกเน็ตลงนี้ไม่ได้นะครับ แต้ม 4-10 นะครับพี่วัดนะเสิร์ฟจีหน้าซ้ายมาเอาน้องก้อง
4-10นะครับ เอาเปิดหนึ่ง เอายก
1-2ไปไหนนะหัวเสาโอ้โหยังเตะดีนะลูกพลิกหัวเน็ตลงนะครับ
โอ้โหเตะทัดเน็ตลงด้วยนะครับ กูก้องกับ
น้องก้องไล่เสิร์ฟนะครับ
เสียนกก็ชนะนะครับ
พลิกเน็ตไปโอ้เป็นแต้มนะครับขยับแล้วนะครับ11นะครับ
เอาแล้ว ไปแล้วครับ 11-4นะครับ
11-4นะครับ เสิร์ฟตัดยอดอีกแล้วนะโอ้ยลงนะครับเป็นแต้มนะครับขึ้นแท่นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับเกมไม่เกมนะครับ
เสิร์ฟไปหน้าขวานะครับ
เอาเปิดหนึ่ง
วัดซันแบ็กยกไหลมาหันข้างให้เตะมาติด
เอา ปักเขาให้เรียบร้อย
นะครับถึงแล้วนะครับบรรยายเกม
5-12นะครับ
5-2นะไล่เส้นนะมา น้องกล้องไหลเข้าไปกดเน็ตนะเกมนะครับ
ปักเขาให้เรียบร้อย เกมไม่เกมนะครับ12 ต่อ
12-5นะครับ
12-5นะครับ
ไล่หน้าซ้ายสดไปโอ้ตาก้อลงเกมนะครับ ฝั่งทางด้านของน้องก้องบุรีรัมย์
จบเกมนะครับ กูก้องบุรีรัมย์เอาชนะวัดซันแบ็กกูได้สกอร์
ให้วัดซันแบ็กไปได้นะด้วยสกอร์
13-5นะครับ
13-5 แต้มนะครับ